คุมมันติดทน แต่ว่า ยังไม่ได้ test แบบความทนแบบ 12 ชั่วโมงอะทนแบบเหลืองเหลืองตะโกนแม่ ซึ่งแน่นอนเต้ก็ใช้กล้องอยู่แล้วเนี่ย วันนี้ก็จะมาลองใช้ คุชชั่นที่ดังที่สุดใน TikTok นะครับ ตอนนี้ไวรัลมาก ๆ เลยก็คือคุชชั่นของ Derra ซึ่งแน่นอนเต้ก็ใช้เบอร์ ใครมาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ DCTEA ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆดูผ่าน YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง DCTEA กดสั่นกระดิ่งให้เต้ด้วยครับ จะได้กับเจอเต้บ่อย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันเลย
Big big butt, big big butt, butt, big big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  butt.
ซึ่งแน่นอนเต้ก็ใช้เบอร์เข้มอยู่เหมือนเดิม มาดูกันว่าคลิปนี้อะไรจะตัดก่อน ไม่รอช้าจ้ะ เปิดตลับมาก็คือเข้มสุดแหละ สวอตสีที่ผิวหน้า นี่สวอตแล้ว จะบอกว่าคุชชั่น Derra เป็นคุชชั่นที่เต้สวอตมาแล้วตกใจมาก ตกใจปะ ลงไปแล้วแบบ เฮ้ย นี่ลงหรือยัง อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าแบบเร็วๆ real ๆ ไม่ต้องพูดเยอะ คุณสมบัติต่างๆ เนี่ยก็คือไว้ก่อน DCTEA แทนเวลาลงคุชชั่นก็คือแบบเอาเรื่องสีก่อนเนาะ ส่วนใหญ่หลายแบรนด์ก็คือตกมาตาตั้งแต่เรื่องสีแล้ว แล้วก็คือไม่ได้ใช้ มาดู Derra เป็นไงพอสวอตที่แก้มเสร็จฉันลองคิดเลยว่า เฮ้ย Derra ทำสีได้แบบ พอดีกับผิวฉันมาก เป็นโทนแบบเหลือง เหลืองตะโกนแม่เหลืองแล้วตะโกนอีกตะโกนแล้วตะโกนอีก ทาเท่าไหร่ก็ไม่เทาอ่ะ ดูดิ ดู before after สรุปสั้นๆ ง่ายๆว่าคุชชั่น Derra กับผิว DCTEA แทนๆเนี่ย รอดนะจ๊ะ ไม่เทา มันพอดีมากๆ บอกเลย อันนี้ซื้อเองนะจ๊ะ ไม่ได้สปอน ลองใช้มาสักพักนึงก็รู้สึกว่าสีเขาไม่ drop เมื่อกี้ใครดูทันก็จะมีรอยสิวปะปลายนะ เป็นรอยบางๆ เบาๆ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เป็นสิวหนักมากแล้ว เดี๋ยวขอไปลงให้ทั่วก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน อ่ะเธอ ฉันลงเสร็จแล้ว ตอนนี้ผิวคือแบบดูสุขภาพดีแบบผิวคุชชั่นงานหรูงานแบบ counter brand มาก คือตั้งแต่ใช้มา เดี๋ยวมาสรุปเลยแล้วกันเนาะ ข้อดีคือสีพอดีกับผิว ไม่เทาไม่ลอย คุมมัน ติดทนนี่ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันเพราะว่าได้มีการ test ไปแล้ว จริงๆ แค่สีผ่าน DCTEA ก็หยิบมาใช้บ่อยแล้วอะ ไม่เทาไม่ลอยตลับดูสวยหรูจริงตอนแรกเต้จะค่อยๆทำคุชชั่นทีละตัวเนาะแต่ว่ามีคอมเมนต์เข้ามาถามถึงคุชชั่น Derra เนาะจริงๆใช้แล้วชอบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปรีวิวใน YouTube เต็มๆ ก็มีสวอตไปใน TikTok บ้างแล้วนี่คือ finish look หลังลงคุชชั่น Derra นะครับ เป็นไง ชอบไหม ใครใช้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกต่อกันนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นลองใช้ให้ดูแบบ real ๆนะครับ ใครอยากลองตามนะครับ เดี๋ยวเต้ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
Big big butt, big big butt, butt, big big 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 butt, big butt, two, big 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 butt, big big butt, butt, big big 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 butt, big butt, two, big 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 butt, big.